การทำสิ่งที่เรารักเป็นประจำสามารถนำมาซึ่งความสุขและความสมดุลในชีวิตได้อย่างยั่งยืนนี่คือบางวิธีที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ หนึ่ง สร้างนิสัยการทำสิ่งที่รัก จัดเวลาในแต่ละวันหรือสัปดาห์เพื่อทำสิ่งที่คุณหลงใหลแม้เพียง สิบถึงสิบห้า นาทีก็สามารถสร้างความสุขได้ ทำให้เป็นกิจวัตรเช่นอ่านหนังสือ วาดรูป เล่นดนตรี หรือออกกำลังกายที่คุณชอบ สอง ฝึกสมาธิและความสนใจ เมื่อทำสิ่งที่รักให้ทุ่มเททั้งสมาธิและความสนใจลงไปนี่จะช่วยให้คุณได้ประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและผ่อนคลาย สาม สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ติดตามความคืบหน้าและผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณทำซึ่งจะช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจให้ทำต่อไป หาแรงบันดาลใจจากผู้อื่นที่ชอบทำสิ่งเดียวกันหรือชุมชนที่สนใจในสิ่งเดียวกัน สี่ พัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณทำสิ่งที่รักบ่อยครั้งคุณจะเห็นพัฒนาการในตัวเองไม่ว่าจะเป็นทักษะหรือความคิดสร้างสรรค์ อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ห้า แบ่งปันความสุขกับผู้อื่น การแบ่งปันสิ่งที่เรารักทำให้เรามีความสุขมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันผ่านโซเชียลมีเดียหรือร่วมกิจกรรมกับคนอื่น การทำสิ่งที่รักเป็นประจำไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณมีความสุขแต่ยังสร้างความสมดุลและช่วยลดความเครียดได้อย่างดีทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น ประโยชน์ของการทำสิ่งที่รัก เพิ่มความสุขและความพอใจในชีวิต ช่วยลดความเครียดและเพิ่มคุณภาพชีวิต พัฒนาทักษะและความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ชอบ วิธีการเลือกสิ่งที่รัก สำรวจความสนใจและความชอบของตัวเอง ลองทำกิจกรรมใหม่ๆ เพื่อค้นหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข การตั้งเป้าหมายและสร้างเวลาในแต่ละสัปดาห์เพื่อทำสิ่งที่รัก การจัดการเวลาระหว่างงานและสิ่งที่รัก เทคนิคการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว การสร้างชุมชนและแรงบันดาลใจ การเข้าร่วมกลุ่มหรือชมรมที่สนใจร่วมกัน การแบ่งปันประสบการณ์และแรงบันดาลใจกับผู้อื่น